จัดอันดับคนดวงดีของพลังงานหยินในเดือนสิงหาคม สิงหาคมเนี่ยหยินนำหยาง แต่คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าในเดือนสิงหาคมอ่ะธาตุที่ดีที่สุดคือธาตุดินหยินครับ เพราะดินหยินเนี่ยจะมีทั้งเทพกิมอื้อและเทพเทงอิกกุยนางเข้ามาในเดือนนี้ คุณจะมีพลังงานพิเศษจากองค์เทพอะช่วยเหลือคุณให้คุณได้รับโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่เยอะมาก และในขณะเดียวกันก็ดันมีเทพกิมอื้อเข้ามาด้วย นั่นหมายความว่าเดือนเนี้ยคุณทำงานกับคนต่างเพศจะดีเป็นพิเศษ ต่อมาอันดับ 2 ของเรานะครับคือธาตุไม้ดีไม่แพ้ธาตุดินเลย เพราะว่าได้รับพลังงานเทียงอีกกุ้ยนังเหมือนธาตุดินเมื่อกี้เป๊ะเลยก็คือทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่แค่ไม่มีกิมอื้อเพราะฉะนั้นเดือนนี้ของคนธาตุไม้เราโฟกัสแค่ผู้ใหญ่เราโฟกัสดูซิว่าเราจะได้ connection เราจะไปสื่อสารเราจะไปพูดคุยอะไรกับผู้ใหญ่บางทีจะได้ของใหญ่รออยู่ ส่วนอันดับ 3 ของเรานะครับเป็นธาตุไฟนั่นเองเพราะธาตุไฟของเราเนี่ยจะมีองค์เทพที่ชื่อว่ากิมอื้อเข้ามา นั่นหมายความว่าเดือนนี้ของคนธาตุไฟมีแนวโน้มที่จะทำงานกับคนต่างเพศแล้วดีเป็นพิเศษเลย และในขณะเดียวกันถ้าโสดอยู่นะสำหรับคนธาตุไฟเดือนนี้ความรักจะดีขึ้นเป็นพิเศษ แต่เขาดันมีอีกเทพหนึ่งเข้ามา คือเทพหลิวเอียะนั่นเอง คือเดือนนี้จะทำอะไรอ่ะอย่ารีบร้อนเกินไปอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเจ็บตัวได้ง่าย เดือนนี้ต้องระมัดระวัง save ตัวเองเยอะๆ ต่อมาอันดับ 4 เป็นธาตุน้ำหยินนั่นเอง จะได้พลังงานของเทพอังเอี่ยมสัวเข้ามานั่นเอง ซึ่งหมายความว่าถ้าโสดอยู่เดือนนี้แหละ จะมีคนที่ค่อนข้างเข้าตากรรมการผ่านด่านมา 5 ด่านแล้ว แล้วก็ใช่ในเดือนนี้ของเรา และสุดท้ายคือคนธาตุทองนะครับ คนธาตุทองเนี่ยจะเป็นเทพที่เตือนให้ระมัดระวังตัวมากกว่า เพราะคนธาตุทองเนี่ยมีเทพเอี่ยยิ้มเข้ามา เทพองค์นี้นะครับเขาบอกว่าช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เราอ่ะมีโชคลาภทางด้านการเงินดี ถ้าเราไม่ใจร้อน การตัดสินใจนั้นถ้าคิดมาอย่างดี จะได้เงินตามมาที่ดีด้วยเช่นกัน ใครที่พลังหยินเตรียมดวงดีคอมเมนต์ไว้ ส่วนใครพลังงานหยางแล้วอยากรู้ของตัวเอง Godsdesirepremium ตอบได้ ไปอ่านกันดูนะ